รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนยิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมควบคุมโรค กล่าวถึงกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อความในโลกโซเชียลมีเดียว่า มีการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นำภาพใบหน้ามาวิเคราะห์อาการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก เพื่อวินิจฉัยการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ แต่วิธีนี้ไม่ใช่วิธีมาตรฐาน เพราะผู้ป่วยที่มีอาการไข้และหน้าแดง ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออกอย่างเดียว อาจจะเป็นโรคอื่นๆได้ จึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ เพราะอาจทำให้ได้รับการรักษาที่ล่าช้า อาการอาจรุนแรงขึ้น เป็นเหตุสำคัญทำให้มีโรคแทรกซ้อน และเป็นปัจจัยที่อาจทำให้เสียชีวิตได้ หากเจ็บป่วยควรพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัย และรับการรักษาที่ถูกต้อง หากแพทย์ได้กลับมารักษาตัวที่บ้านก็ไม่ต้องกังวล เพราะส่วนใหญ่โรคไข้เลือดออกหายได้เอง หากไม่เข้าสู่ภาวะช็อก ซึ่งมีเพียงบางรายเท่านั้น อาการในช่วงไข้ลด ผู้ป่วยอาจมีอาการซึม กระสับกระส่าย ชีพจรเต้นเร็ว มือเท้าเย็น ปวดท้อง อาจมีเลือดกำเดาไหล อาเจียนปนเลือด หรือถ่ายปนเลือด หากมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องรีบกลับไปพบแพทย์ที่เดิมให้เร็วที่สุด กลุ่มเสี่ยงที่อาจเกิดอาการรุนแรงได้แก่ เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง และที่มีปัจจัยเสี่ยง เช่น ผู้ที่มีภาวะอ้วน เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หอบหืด ภาวะติดสุรา ทาลัสซีเมีย หรือมีประวัติเป็นไข้เลือดออกมาก่อน ทั้งนี้กรมควบคุมโรคแนะนำ3มาตรการ 3 เก็บ ป้องกัน 3 โรค คือ เก็บบ้านให้สะอาด ไม่ให้มีมุมอับทึบเป็นที่เกาะพักของยุง ล้างคว่ำภาชนะใส่น้ำ และเปลี่ยนน้ำในกระถางหรือแจกันทุกสัปดาห์ เก็บขยะเศษภาชนะไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง และเก็บน้ำภาชนะที่ใส่น้ำ ต้องปิดฝาให้มิดชิด ป้องกันไม่ให้ยุงลายวางไข่ และขอให้ป้องกันการถูกยุงกัด โดยการทายากันยุง และนอนในมุ้ง ซึ่งจะสามารถป้องกันได้ 3 โรค คือ โรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า และโรคไข้ปวดข้อยุงลาย